คุยสนุกเรื่องสุขภาพ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับผม
อ่าสวัสดีพี่โอด้วยครับ
สวัสดี ต่อได้ครับผม
ช่วงโควิดครับก็คงจะลำบากกันนิดนึงนะพี่โอนะ
ใช่ครับ
อืมแต่คุยสนุกเรื่องสุขภาพครับก็ยังมาพบแฟนๆเหมือนเดิมก็มีพี่โอ
ครับ
นะต่อครับ
ครับผม
วันนี้คุยสนุกเรื่องสุขภาพครับนำสาระสุขภาพดีๆมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิมพี่โอ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ บอกก่อนเดี๋ยวลืมกดแชร์กดติดตามใช่
ตั้งแต่แรกเลยเหรอโอ้
นะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเราบอกก่อนเนี่ยท่านผู้ชมก็จะรีบ
ครับ ครับ รีบกดใช่ไหมอ่าอ่า
นะครับแล้วค่อยติดตามเนื้อหาย้ำเตือนนี่หลักการโฆษณา
วันนี้ครับคุยสนุกเรื่องสุขภาพเลยนำข้อปฏิบัติตัวนะครับก่อนที่จะฉีดวัคซีน
ใช่
และหลังฉีดวัคซีนเพื่อให้ทุกท่านคลายกังวล
ครับ ใช่เตรียมตัวยังไงก่อนไปรับวัคซีนก็ต้องมีการเตรียมตัว
นะ ครับผม
หลังจากนั้นเราก็ต้องมีการปฏิบัติตัวการเตรียมตัวก่อนรับวัคซีนครับงดการออกกำลังกายที่หักโหม
หักโหม
ออกกำลังกายน้อยๆได้ครับแต่อย่าไปหักโหมมากออก
อ่า ร่างกายมันอ่อนล้าอ่อนเปลี้ยอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ไม่มีแรงแล้ว นะครับก็งดสัก สองถึงสาม
อ่าอ่า
วันก่อนรับวัคซีน
อ่า
แล้วเรื่องของการดื่มน้ำ
ดื่มน้ำ
ดื่มน้ำสะอาดนะครับอย่างน้อย ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน ซีซีในวันที่รับวัคซีนครับท่านผู้ชม
ครับ อ่าข้อถัดมาครับ
ครับ
ก่อนที่จะไปรับวัคซีนต้องงดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกชนิดและเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน
อ่า คาเฟอีนมันจะไปกระตุ้นเรื่องของการตื่นตัวที่จะไม่ให้เกิดปฏิกิริยาที่มันไม่พึงประสงค์
อ่า ข้อสำคัญก็คือนอนหลับพักผ่อน
ครับ ครับผม
ให้เพียงพอ
ใช่
ก่อนที่เราจะไปฉีดวัคซีนหรือรับวัคซีนนั้น
ครับผม
นะครับ
เรื่องของโรคประจำตัว
โอ้นี่สำคัญครับคุณผู้ชมครับ
นะครับ ท่านใดที่มีโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นเจ็ดกลุ่มโรคที่ว่านี้
ครับผม
นะครับหรือโรคอื่นๆถ้าเป็นโรคประจำตัวเราปรึกษาแพทย์ก่อนตอนมีอาการเนี่ยไม่ควรที่จะมาฉีดวัคซีน
ไม่ควรไม่ควรนะครับ
นะครับนั่นคือนั่นคือการเตรียมตัวคร่าวๆเบื้องต้นนะครับก่อนรับวัคซีน
อ่าอ่าเบื้องต้นนะครับ หลังจากรับวัคซีนแล้ว
โอ้หลังรับวัคซีนก็สำคัญ
ต้องปฏิบัติตัวอย่างไรครับพี่โอครับ
ครับฉีดวัคซีนเสร็จปุ๊บนะครับเขาให้นั่งพัก
อ่า อ๋อ
ดูอาการก่อนสามสิบนาทีนะครับเขาจะมีการ
เออ เออสังเกตอาการใช่ไหมพี่โอ
สังเกตอาการว่ามันมีอาการอื่นๆไหมสามสิบนาทีนี้เพราะว่าปกติถ้าหนูว่ามีอาการแพ้มีอาการอะไรเนี่ย
ครับ อืม อ่า
มันจะเกิดขึ้นมาตอนนี้เขาจะมีการวัดความดัน
อ่า
มีการดูอาการทั่วไปด้วยนะครับมีคันไหมมีอะไรไหม
อ่าโดยรวมแพ้ไหมอะไรไหมหลังจากรับวัคซีนไปแล้วตรงจุดที่ฉีด
ครับใช่
ห้ามบีบนวดห้าม
ครับ
ใช้แขนข้างที่ฉีดนั้นไปยกของหนักหรือไปทำอะไรที่เกร็งแขนอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้อักเสบ
อ่า ครับ ใช่ แขนข้างที่รับวัคซีน
อ่า
อย่างน้อยก็สักสองวัน
ถ้ากรณีมีไข้
อ่า
ปวดเมื่อย
ครับ
ทานยาพาราเซตามอลได้พี่โอหนึ่งเม็ดครับห้าร้อยมิลลิกรัมกินซ้ำได้ทุกหกชั่วโมงเพื่อบรรเทาอาการไข้อ่อนๆอาการปวดเมื่อยนะครับ
ได้นะ ครับ ครับอาการปวดหัวอะไร อะไรต่างๆได้เลยนะครับ
ข้อสำคัญเมื่อกลับบ้านแล้ว
ต้องสังเกตอาการต่อหลังจากที่เราฉีดวัคซีนไปมีอาการผิดปกติเพิ่มเติมไหมนะครับหรือถ้าสมมติว่ามันมีผิดปกติจริงๆ
อ่า อ่า
สงสัย
ปรึกษาแพทย์โดยทันที
นะครับปรึกษาแพทย์ ครับ
นะครับอาการที่พึงระวังและต้องไปพบแพทย์ทันทีหลังจากรับวัคซีนแล้ว
อืม ปวดศีรษะรุนแรงต่อเนื่องตาพร่ามัว
โอ้ ครับ
นะครับเจ็บแน่นหน้าอกนะ
หายใจลำบาก
หายใจ ไข้สูงกว่า สามสิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับนะครับ
สามสิบเก้าแล้วก็มีอาการบวมแขนขาบวมชักเกร็ง
ครับ คลื่นไส้อาเจียนด้วยนะครับ
ปวดท้อง
รุนแรงนะครับผิวหนังมีจุดเลือดออกนะครับมีรอยก็เรียกว่ามีรอยช้ำผิดปกติ
รุนแรง อันนี้ โอ้ใช่ใช่ ช้ำ อันนี้ก็ต้องพึงระวังครับคุณผู้ชมครับคุยสนุกเรื่องสุขภาพวันนี้นำข้อปฏิบัติ
ครับ ครับ
ทั้งก่อนและหลังการรับวัคซีนโควิด สิบเก้านะครับ
อ่า
มาพูดคุยกันเป็นประโยชน์แล้วก็ให้ความรู้กับประชาชนครับทางที่ดีครับสถานการณ์การระบาดโควิด
ใช่ นะครับ ทางที่ดี
สิบเก้า ที่ยังรุนแรงอยู่ท่านจะฉีดวัคซีนแล้วครับท่านต้องปฏิบัติตัว
ครับ คือสวมหน้ากาก
ครับ
เว้นระยะห่าง
อ่าล้างมือบ่อยๆ
นะครับมันล้างมือ
work from home และหยุดเชื้อเพื่อชาติด้วยติดตามได้สาระดีๆอย่างนี้
ครับ ใช่นะครับ
ทาง YouTube Channel คุยสนุกเรื่องสุขภาพและ
อ่า ครับ
Facebook
อ่า
คุยสนุกเรื่องสุขภาพ
เราก็เอาแต่เรื่องของสุขภาพดีๆมาฝากเท่านั้นเลยครับ
ใช่สาระสุขภาพที่เข้าใจง่ายๆครับเราจะรอดพ้นจากโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้ครับคุยสนุกเรื่องสุขภาพขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุยสนุกเรื่องสุขภาพ